สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับ หญิงหญิง ติดตลกแฟนเพจ ครัวแล้วแต่หญิง หญิงหญิงพากินพาแซ่บ พิจิตราผานยา มื้อนี้หญิงหญิงได้ ผัดผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งอิหยัง อ้ายเขาเอิ้นว่าผักบุ้งหยัง ผัดผักบุ้ง อ้ายเลาไปเก็บมาให้ อันนี้เป็น ทอดไข่ใส่ ยอดทานตะวันกับอันไข่ผำจ้า ทอดใส่กัน ผักบุ้งยืดน้ำ มาแซ่บๆนำกันจ้า กินเมนู แปลกๆ มีหยังใส่อันนั้น แซ่บคือเก่า หิวข้าวอยู่คือเก่าจ้ะ ผัดผักบุ้งบ่ค่อยใส่ใบ บ่มัก มักกินยอด <laughs> ใบเลาใหญ่โพด ส่วนมากสิมีแต่คนแกง ผำ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้จ้ะ เอามาทอดก็ได้ เขาบอกว่าวิตามินมันหลาย เสียงตำโป๊กๆ สามีเข้าครัวจ้ะ น้ำผัดผักบุ้งน้อย ว่าสิบ่เอาขาลงเนาะ ยุง กองข้าวใหญ่ๆคือเก่า เสียงไก่เสียงนก แถวบ้านหลายคักจ้า มาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะ เอา <laughs> คือว่าแนวนั้น สามีข่อยไข่ธรรมชาติข่อยแล้ว
เปิดประตู
หึ
เปิดประตูคว่ำ
บ่แม่นดอก แซ่บเลย บ่ค่อยว่าหิวข้าว มันเป็นเส้นเป็นเส้น ยอดทานตะวัน เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ อร่อยเลย แซ่บอีหลี เสียงโคกตีกัน ตำบักแตง เป็นคือกันบ่จ้ะ หิวข้าวสั่นใส่โลด ย้านแต่เจ้าของบ่ได้กิน เมื่อยบัดนี้ กินข้าวอิ่มแล้ว มาแล้วพี่น้อง ตำบักแตง ฉบับอ้ายสอ อิ่มแล้วล่ะจ้าพี่น้อง อำลาพาจากแล้ว จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า